بسم الله الرحمن الرحيم.
อัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องที่มีอีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ครับ สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขนะครับข้อที่สอง นั่นก็คือการทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกับคำพูดและการกระทำส่วนหนึ่งจากปัจจัยต่างๆที่จะทำให้ความเศร้า ความวิตกกังวลความกังวลกระวายนั้นหายไปนั่นคือการทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำดีด้วยกับคำพูดนะครับพูดดี พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับหรือว่าการตักเตือนซึ่งกันและกันการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ฮัมดุลิลละห์สิ่งเหล่านี้เป็นคำพูด นะที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พึงทราบเถิดว่าสิ่งที่จะทำให้หัวใจของเรานั้น มีความสงบนิ่งมีความสุขนั่นก็คือการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็การทำดีต่างๆมากมายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ค็อยรุนนาสอัลฟะอุฮุมลินนาสมนุษย์ที่ดีที่ประเสริฐที่สุดคือมนุษย์ที่สร้างประโยชน์สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำสิ่งของต่างๆช่วยเหลือบุคคลที่เดือดร้อนนะครับในชุมชนในครอบครัวของเรานี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ เรานั้นมีความสุขอันเนื่องมาจากว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่ดี นะครับ กับคนในสังคมด้วยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเปรียบเสมือนการบริจาคทาน นะครับและก็สิ่งเหล่านี้แหละสิ่งที่เป็นความดีเหล่านี้เป็นสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปัดเป่า สิ่งไม่ดีต่างๆให้พ้นจากชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นภายนอกหรือว่าเรื่องจิตใจจะทำให้เขานั้นมีความสุข นะครับเรื่องความวิตกกังวลความโศกเศร้า นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะถูกลดไปด้วยกับความดีที่เราทำ นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความบารอกัตความดีงามมากมายในการใช้ชีวิตอันเนื่องมาจากผลจากความดีที่เราทำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อันนิซาอายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่บอกว่าลาค็อยรฟีกะซีริม มินนะจวาฮุมอิลลามันอะมะรบิศอดะกะตินเอามะรูฟินเอาอิสลาฮินบัยนันนาส วะมันยัฟอัลซาลิกะบติฆามารฎาติลลาห์ฟะซอฟะนุตีฮิอัจรันอะซีมา อัลลอฮ์บอกว่าไม่มีความดีใดๆในการพูดกระซิบกระซาบอันมากมายของพวกเขานอกจากผู้ที่อะไรครับ อิลลามันอะมะรบิศอดะกะ สั่งใช้กันให้มีการบริจาค หรือ การทำความดีหรือการประนีประนอมนะครับเป็นเป็นคนที่สามที่จะช่วยไกล่เกลี่ยให้คนมันคืนดีกัน และเราบอกว่าวะมัยยัฟอันซาลิกะบติฆามารฎาติลลาห์ ใครที่ทำแบบเนี้ยนะครับหมายถึงว่าบริจาคทำความดี นะครับทำให้พี่น้องคืนดีกันไม่ทะเลาะกันเนี่ย โดยที่คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้ที่หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์แล้วเราก็จะให้รางวัลอันยิ่งใหญ่แก่พวกเขา อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับในโองการนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าการงานทั้งหมดที่กล่าวมานั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำ ล้วนแล้วแต่เป็นความดีทั้งสิ้น ความดีประการหนึ่งย่อมที่จะทำให้เกิดความดีอีกมากมาย วันนี้เราละหมาด นะครับเมื่อเราละหมาดแล้ว เราก็อยากจะละหมาดอีกนะครับละหมาดซุนนะห์ละหมาดดูฮาละหมาดวิตรวันนี้หากว่าเราบวชแล้วก็อยากจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมุ่งเน้นในสิ่งที่เป็นความดีอีกมากมายนะครับบวชบริจาคทาน พูดจาดีตักเตือนในสิ่งที่เป็นความดีฉะนั้นท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมได้กล่าวว่าหนึ่งความดีเนี่ยจะนำไปสู่ความดีอีกมากมาย นะครับวันนี้ถ้าเราทำดีหนึ่งความดี เราทำดีต่อพ่อแม่แล้ว ความดีจากพ่อแม่เนี่ยจะนำไปสู่การทำดีต่อญาติพี่น้องนะครับเพื่อนสนิท แต่ถ้าหนึ่งความชั่วที่เราทำมันก็จะทำให้เราถูกปิดกั้นความดีมากมายและนำไปสู่ความชั่วอีกมากมายมันเปรียบเสมือนกุญแจแหละครับพี่น้องถ้าเรามีกุญแจดอกที่ดีมันก็จะไขประตูเปิดประตูไปสู่ความดีอีกมากมายแต่ถ้าเรามีกุญแจที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะไขแล้วก็เปิดความชั่วอีกมากมายที่เกิดขึ้นนะครับเราขโมยเราโกหกนะครับเราเบียดเบียนคนอื่นเราเอ่อ เอ่อด่าทอคนอื่นซึ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดความชั่วอีกมากมายฉะนั้นนะครับความดีเหล่านี้นะครับ เราทำแล้วเราหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ นะครับแน่นอนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกระจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราแล้วก็ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสุขในการใช้ชีวิตนี่คือบันไดขั้นที่สองที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขคือการทำความดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกับคำพูดและการกระทำนั่นเอง